สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเจอกับขวัญวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอ้โห ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยเนี่ย พี่น้องทำความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราก็ต่อเมื่อเราต้องเป็นคนลงมือทำนะคะ เราต้องเรียนรู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ ดังนั้นสงกรานต์ปีนี้นะคะเป็นปีที่โควิดมาเตือนเราว่าเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนแนวการใช้ชีวิตแบบเดิมๆแบบประมาทประมาท เลิกได้แล้วลดละเลิกได้แล้วนะคะหันมาใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะหันมากินง่ายอยู่ง่ายเรียบง่ายนะคะแล้วก็ ปลูกพืชปลูกผักกินเองที่บ้านนะคะแทนที่เราจะไปร่วมวงสังสรรค์ซึ่งแน่นอนถ้าเปิดแมสกินอาหารร่วมกันโควิดมาแน่นอนนะคะบอกเลยแล้วมันจะยาวเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะช่วยกันได้ก็คืออยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าร่วมวงสังสรรค์กัน นะคะเพราะเราเองนั่นแหละจะลำบากตัวเราเองนั่นแหละจะลำบากเวลาติดโควิดมา แต่ละชีวิตก็มีครอบครัวต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปติดครอบครัวเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นเนี่ยอย่างขวัญเนี่ยสงกรานต์เนี่ยขวัญก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้สังสรรค์ด้วยนะคะเพราะว่าชีวิตขวัญเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ต้องหาอะไรมาให้มีความสุข เพราะความสุขมันสร้างได้จากใจของเราไม่ต้องอาศัยอาหารให้มีความสุขไม่ต้องอาศัยให้เพื่อนเยอะๆก็มีความสุขไม่ต้องอาศัยสถานที่ท่องเที่ยวก็มีความสุขไม่ต้องอาศัยการช้อปปิ้งก็มีความสุขเห็นไหมชีวิตความสุขเราสร้างขึ้นมาเองโดยไม่ต้องอาศัยอะไรมาตั้งเป็นความหวังว่าเราต้องมีความสุขในสิ่งสิ่งนั้นให้สร้างความสุขด้วยใจของเราเองใจของเราเองนะคะลงมือทำนะคะอย่างเมื่อเช้าขวัญก็ปลูกมะละกอไปได้สี่ต้นนะคะแล้วก็ไปเก็บผักหลังบ้านมาลวกกินนะคะมาลวกมาทำ อะไรทำเมนูง่ายๆนะคะมาลวกมาทำเขาเรียกยำแตงกวานิดหน่อยนะคะเอาผักมาผัดๆนิดหน่อย ผักเยอะมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพี่น้องมาปลูกอยู่ปลูกกินนะคะสงกรานต์แล้วปีใหม่แล้วโควิดก็ยังอยู่ใช้ชีวิตแบบ new normal เป็นคนใหม่ปลูกอยู่ปลูกกินกินเรียบง่ายชีวิตก็จะ เรียบง่ายร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานจิตใจผาสุกยั่งยืนนั่นเองอะค่ะ มาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเรียนรู้การเป็นหมอดูแลตัวเองไปกับขวัญในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ